ตัวอย่างที่ 2 ผลการทดลองสำหรับปฏิกิริยา A บวก B ได้ C กับ D เป็นดังนี้ ข้อนี้สารตั้งต้น 2 ตัวนะคะ ก็คิดนานขึ้นนะคะ ไม่ยากเพียงแต่ว่าคิดนานขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ผลการทดลองเป็นดังนี้นะคะทำการทดลองอยู่ 4 หลอดนะคะ ได้มาแล้วโจทย์ถามอะไร จงคำนวณหาสมการอัตรา อันดับของปฏิกิริยาค่า K และอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในหลอดที่4โอเค ข้อนี้ก็ไม่ยากถูกไหมมาเลยค่ะ ข้อ 1 สมการอัตรา เพราะฉะนั้นเมื่อถามสมการอัตราเราก็ต้องเขียนเริ่มต้นด้วยการเขียนสมการอัตราทั่วไปสมการอัตราทั่วไปว่าไง R เท่ากับ K A กำลัง M ไม่ส้นตีนแล้วนะ B กำลัง N นะคะ A ก็คือสารตั้งต้นตัวนี้ B ก็คือสารตั้งต้นตัวนี้โอเคไหมคะ จากนั้นเราจะมาแก้หา M หรือ N หาทีละตัวนะคะ ในการที่จะหาทีละตัวเนี้ยนะคะ เช่นเราจะหา M เราจะหา M ครูจะหา M ก่อนนะคะ หา M ก่อน นั่นแสดงว่าจะต้องให้ B นะคะ B เกี่ยวอะไร เกี่ยวกับ N เราจะยังไม่หา N นะคะ B ซึ่งเป็นสารตั้งต้นเนี่ยจะต้องให้มันคงที่ ก็คือไม่เพิ่มความเข้มข้น เราก็ไปดูการทดลอง การทดลองที่เท่าไหร่ที่ B คงที่ ก็คือการทดลองที่ 1 และ 2 พอได้การทดลองที่ 1 และ 2 จะใช้ได้จริงไหมนักเรียนไปมองความข้นของ A ด้วย A จะต้องไม่คงที่นะคะ A สารตัวนี้จะต้องไม่คงที่ ไม่คงที่ไหมโอเคค่ะ ไม่คงที่A ไม่คงที่ แต่ B ต้องคงที่นะคะพอได้การทดลองที่เราต้องการแล้ว เราก็แทนค่าลงไปเลยฮะการทดลองที่ 1 นะ R เท่าไหร่ 2 2นะคะ2คือ 2 ตัวนี้ เท่ากับ K A คือความข้นตัวนี้ 0.2 ยกกำลัง m ส่วนคูณด้วย b คือตัวนี้ 0.2 กำลัง n สมการที่ 1 จากนั้นก็ไปการทดลองที่ 2 ถูกไหมR เท่าไหร่ก็ 2 นี่คือตัวนี้ค่ะเท่ากับ K A คือเท่าไหร่นี่ไง 0.3 m และ B ก็คือ 0.2 n สมการที่ 2ตอนนี้เรามาดู เราก็จะเอาสมการมากตั้งหารด้วยสมการน้อยไหมสมการอะไรมากสุดล่ะดูซิอันนี้เท่ากันเท่ากันนี่ไง สมการที่2ตั้งหารด้วยสมการที่1ไหม2เท่ากับเดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนกัน2เท่ากับ k 0.3 กำลัง m คูณ 0.2 กำลัง n นะ หารด้วย 2 k 0.2 กำลัง m หารด้วย 0.2 กำลัง n นี่ได้แล้วดู b คงที่เห็นไหมคะนี่ b คงที่เพราะฉะนั้นเท่ากันเท่ากันตัด ตัดมันก็จะไม่มี n กวนใจเรามันก็จะเหลือเฉพาะ m ที่เราจะหาโอเคนะคะเพราะฉะนั้น2หาร2ได้เท่าไหร่ได้1ตัดตัดได้1ต่อไป k ล่ะ k ก็ตัดตัดก็คือ1ถูกไหมจากนั้น 0.3 หาร 0.2 0.3 m หาร 0.2 m ได้เท่าไหร่ 1.5 m นะคะ m เท่ากับ1 1.5 ยกกำลังอะไรเท่ากับ1ก็คือต้องยกกำลัง0นั่นหมายความว่าอะไรคะ m ตัวนี้ต้องเท่ากับ0ถูกไหม 1.5 ยกกำลัง0เท่ากับ1เพราะฉะนั้น m จึงเท่ากับ0ค่ะ นั่นหมายความว่าปฏิกิริยา A บวก B ได้ C กับ D ในแง่ของสาร A ในแง่ของสาร A เป็นปฏิกิริยาอันดับอะไรคะอันดับ0ต่อไปเราจะมาหา n มั่ง หา n นะคะเพราะฉะนั้น หา n นะคะ หา n เราก็เลือกการทดลอง ก็ ทำเหมือนกับอันเมื่อกี้นะคะให้ A คงที่ซะ A คงที่แล้ว B ต้องไม่คงที่การทดลองไหน การทดลองนี้นี่ใช่ไหม งั้นก็ใช้การทดลองที่2กับ3ใช่ไหมการทดลองที่2กับ3ไปเลยค่ะ R เท่าไหร่ R เท่ากับ2เท่ากับ K A เท่าไหร่ A 0.3 0.3 ยกกำลัง m ส่วน b 0.2 กำลัง n สมการที่1ใช่ไหม ต่อไปการทดลองที่3 R เท่าไหร่ R เท่ากับ8 K A เท่าไหร่เท่าเดิมเข้ากันค่ะคงที่ m ส่วน b ล่ะ ขอดูอีกที 0.4 ฮะ b 0.4 n สมการที่2เอาสมการมากตั้งหารด้วยสมการน้อยก็คือสมการ2หาร1ใช่ไหมเพราะ8มากกว่า2ก็จะเป็น8เท่ากับ k 0.3 ครูขี้เกียจเขียนซ้ำซากนักเรียน ครูตัดก่อนได้ไหมขออนุญาตตัดก่อนนะนี่ตัดตัดนี่ตัดตัดนะ เพราะนั้นก็มานี่ก็จะเป็น8ส่วน2เท่ากับไปเลยค่ะ 0.4 n ส่วน 0.2 n ใช่ไหม8หาร2ได้เท่าไหร่ได้4เท่ากับ 0.4 หาร 0.2 ก็คือ2กำลัง n 2ยกกำลังอะไรได้เท่ากับ4ก็ต้องยกกำลังอะไรคะยกกำลัง2ถูกไหมเพราะฉะนั้น n จึงเท่ากับ2นั่นหมายความว่าปฏิกิริยา A บวก B ได้ C กับ D กับ D A บวก B ได้ C กับ D ในแง่ของสาร B เป็นปฏิกิริยาอันดับ2เราก็จะได้สมการอัตราเอาเขียนตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสมการอัตราของปฏิกิริยานี้ก็คืออะไรคะ R เท่ากับ K A ยกกำลังอะไรในแง่ของสาร A ยกกำลัง0ส่วน B ในแง่ของ B ยกกำลังอะไรยกกำลัง อะไรคะ2นี่ได้แล้วได้สมการอัตราจากนั้นทำข้อ2นะข้อ2พอได้ข้อ1แล้วข้อ2หมู่มากเลยนะคะ อันดับของปฏิกิริยานะคะเป็นปฏิกิริยาอันดับอะไรคะอันดับอะไรคะ0บวก2ก็คือ2เป็นปฏิกิริยาอันดับ2เสร็จละข้อ2ต่อไปข้อ3 3ถามอะไรค่าคงที่ของอัตราค่า k เมื่อเราได้สมการอัตราแล้ว r เท่ากับ k a กำลัง0 b กำลัง2การหาค่า k ตัวนี้ไม่ยากเลย เลือกมา1การทดลองอันไหนก็ได้ นะคะแทนค่าลงไปเพื่อหา k นะคะ ง่ายที่สุดครูก็จะเลือกนี่แหละนี่การทดลองที่1ใช่ไหมการทดลองที่1ค่ะแทนค่าลงไปเลย r เท่าไหร่2เนี่ย r เท่ากับ2เท่ากับ k อยากรู้ a เท่าไหร่ 0.2 ยกกำลังอะไรกำลัง0 b เท่าไหร่ 0.2 นี่ b ก็ 0.2 ยกกำลังอะไรกำลัง2ถูกไหมคะ a 2 0.2 กำลัง0ก็คือ1นะ 0.2 กำลัง2ล่ะเท่ากับเท่าไหร่ นะ 0.2 คูณกัน2ครั้ง ก็เท่ากับ 0.04 0.04 ฮะ เพราะฉะนั้น K จึงเท่ากับ2หาร 0.04 ถูกไหม 2 หาร 0.04 เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ 50 เพราะฉะนั้นได้ละ K เท่ากับ 50 K เท่ากับ 50 ก็เป็นคำตอบข้อที่ 3 จากนั้นโจทย์ถามอะไรอีก โจทย์ถามอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในหลอดที่ 4 นี่ในหลอดที่ 4 ทำไงคะ ถ้าเราไม่คำนวณ นะ สมมุติเราไม่คำนวณ เรารู้สมการอัตราแล้วว่า R เท่ากับ A กำลัง0 B กำลัง2นั่นคือ A ในแง่ของสาร A เป็นปฏิกิริยาอันดับ 0 ในแง่ของสาร B เป็นปฏิกิริยาอันดับ 2 หลอดที่ 4 ก็ทำอะไร เขาเพิ่มความเข้มข้นของ A เพิ่มความเข้มข้นของ A มีผลทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้นไหมคะ ไม่เร็วขึ้นเพราะ A เป็นอันดับ 0 ถูกไหมส่วน B เพิ่มไหม เขาไม่ได้เพิ่ม B เท่าเดิม เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในหลอดที่ 4 เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนจากหลอดที่ 3 ไหมคะ เพิ่มขึ้นจากหลอดที่ 3 เปลี่ยนแปลงไปจากหลอดที่ 3 ไหมคะคำตอบคือไม่เปลี่ยนแปลง เพราะ A ไม่มีผล เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในหลอดที่ 4 ก็จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ 8 เท่าเดิม จริงไหมอ่ะลองมาดู ก็แทนค่าลงไปนะคะ ข้อ 4 จาก R เท่ากับ K A กำลัง 0 B กำลัง 2 ถูกไหมอยากรู้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีคืออยากรู้ R ก็เท่ากับ K เรารู้แล้ว 50 A เท่าไหร่ A ในนี้เท่าไหร่ 0.4 0.4 ยกกำลัง 0 คูณด้วย B ก็คือ 0.4 ยกกำลัง 2 ถูกไหม 0.4 กำลัง 0 ก็คือ 1 เพราะฉะนั้น R ก็จึงเท่ากับ 50 คูณ 0.4 ยกกำลัง 2 0.4 คูณ 0.4 เท่ากับ 0.16 คูณ 50 ก็เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในหลอดที่ 4 เท่ากับ 8 ได้แล้วเห็นไหมคะ 8 เหมือนกัน เราก็คำนวณได้ 8 เช่นกัน ไม่ยากเลยง่ายมากๆ